สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีนะครับ ทำให้ช่อง ห้า มีเสียงนะครับ สำหรับทีวีผมก็จะเป็น แอล จี นะครับ Smart ที วี นะครับ พอเปิดมาแล้วเสียงมันจะหายนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือ กด ที่รีโมทนะครับอ่าเห็นไหมครับ ตรงอ่าตรงกลางนี่นะครับ หรือว่าของใครมันจะเป็นว่าคำว่าโอเคนะครับ กดตรงกลางไปเลยนะครับ แล้วมันจะขึ้นข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ กดสีเหลืองนะครับ ปุ่มสีเหลืองนี้นะครับ กดใหม่นะครับ แล้วก็กดสีเหลืองนะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ข้างล่างครับ ตรงนั้นครับ สามอันนะครับ ให้เราเลือกไปที่ภาษาเริ่มต้นนะครับ นี่ครับ
แต่อีกเหตุผลหนึ่งคือประชากร
นี่ครับ นี่เสียงมาแล้วนะครับ
ล่าวาฬสามตัวต่อปี
นี่เป็นวิธีแรกนะครับแต่ถ้าวิธีนี้นะครับ
และหลังจาก ก็นำมาที่
พอเรากดเปลี่ยนช่องนะครับ แล้วเรากดกลับมานะครับ เสียงก็จะหายไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เสียงหายไปอีกแล้วครับ วิธีแก้แก้ถาวรเลยนะครับ ก็คือกดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ รูปฟันเฟืองนี้นะครับ นี่ครับ รูปฟันเฟืองนะครับ กดเข้าไปตั้งค่านะครับ นี่ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอันข้างล่างเลยนะครับ สามขีดข้างล่างนี่ครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นสีแดงนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลือกเข้ามาที่อันสุดท้ายนะครับ นี่ครับ การเข้าถึงนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ให้เราเลื่อน ขวานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงคำว่าคำอธิบายเสียงนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ยินนะครับนี่ครับ ให้เรากดตัวกลางนะครับ พอมาถึงคำอธิบายเสียงนะครับ กดตัวกลางเลยนะครับ มันจะทำการปิดนะครับ
ก็หมีจะได้ประโยชน์ไปด้วย
อ่า นี่ครับ เสียงกลับมาแล้วครับ
คือกระดูกสันหลังของวาฬ
แล้วก็กดออกไปเลยนะครับ
เป็น
ถ้าเราปิดไว้นะครับทำแค่นี้นะครับแล้วก็กดออกนะครับ
ที่แล้ว แต่ที่ว่าปีนี้
ลองเปลี่ยนช่องดูนะครับ
ผมร้อนอ่ะ
เปลี่ยนกลับมาครับ
ปีนี้วิทยาศาสตร์
เนี่ยครับเสียงก็จะอยู่ตลอดเลยนะครับ
ครบรอบ
โอเคนะครับ
ที่ผมต้องการก็คือตัวอย่างขน
สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปิดเสียงไว้ก่อนนะ
เพื่อ อ่านทางดีเอ็นเอว่า ใคร
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ถ้าใครทำได้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ